ผมไปเที่ยวมาแล้วทั้งธรรมชาติเอ่ยไปเที่ยววัดก็ไปเที่ยวมาแล้ว แต่อีกหนึ่งอย่างที่เป็นไฮไลท์ของเชียงใหม่นั่นก็คือคาเฟ่โอ้ มันคือหมูทอดหรือเปล่ากรอบมากเลย คำเตือน หากใจไม่แข็งห้ามดูรายการ บ๊อกVlog เพราะคุณจะโดนตกเป็นทาสน้องๆแบบไม่รู้ตัว ถ้าไม่เชื่อลองชมรายการได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่ผมป๊อปปี้ขยี้ทุกมุกเหมือนเดิมครับ กับรายการ บ๊อกVlog X Dog Show เช้าที่สดใสแบบนี้ครับ นี่คือวันสุดท้ายที่ผมอยู่เชียงใหม่นะฮะ อยู่กับน้องมานีเหมือนเดิมอ้าวทำไมหันก้นให้คุณผู้ชมล่ะลูกเอ้ยหันหน้ามาหาคุณผู้ชมกันเร็วเป็นวันสุดท้ายครับที่ผมจะอยู่กับน้องมานีนะ คือต้องบอกก่อน ผมไปเที่ยวมาแล้วทั้งธรรมชาติเอ่ยไปเที่ยววัดก็ไปเที่ยวมาแล้ว แต่อีกหนึ่งอย่างที่เป็นไฮไลท์ของเชียงใหม่นั่นก็คือคาเฟ่แล้วก็ไม่ได้มีดีแค่คาเฟ่ของคนนะคาเฟ่ pet friendly เขาก็มีเยอะด้วย วันนี้ครับผมก็เลยตัดสินใจแล้วมาเลี้ยงขอบคุณน้องมานีซะหน่อยเพราะไหนๆน้องเนี่ยก็มาเป็นไก่ให้เราเอ้ย ไม่ได้ กลับมาก่อน ไม่ใช่ไก่นะครับ มาเป็นไกด์ให้กับเรานั่นเอง ดังนั้นผมจะเลี้ยงข้าวขอบคุณน้อง วันนี้ครับผมก็เลยมาที่คาเฟ่แห่งนี้ครับ นี่เกตวา Pet Friendly Hotel and Cafe ครับ ด้านนอกนี่ก็สวยงามแล้วนะ เราไปดูด้านในดีกว่า ว่าเขามีอะไรให้เราทานกันบ้าง ไปเลย ไป มานี่เร็ว มานี่เร็วเข้ามาเร็ว เข้าคาเฟ่กันเร็ว นี่ โอ้ รอพ่อด้วย รอพ่อด้วย มานี่ มานี่ เรามาสั่งอาหารกินกันดีกว่า มานี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเกตวายินดีต้อนรับค่ะ
โอ้ย ไม่ได้เลยครับ ผมอยากจะสั่งอาหารครับ
อ่าถ้าเป็นอาหารของน้องหมานะคะถ้าเป็นอาหารสดนะคะก็จะมีให้เลือกอ่าหมวดผักเนื้อสัตว์แล้วก็ข้าวนะคะหรือว่าถ้าจะเป็นอ่าพวกมีทบอลหรือว่าเหมือนเป็นลูกชิ้นนะคะก็จะมีรสไก่รสหมูรสเนื้อแล้วก็รสปลาค่ะและส่วนอันนี้จะเป็นไอศกรีมน้องหมาค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวกันนะครับ การสั่งอาหารของน้องหมาเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นแบบว่าจานหนึ่งสำเร็จรูปมาเลย
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
คือให้เราเลือกวัตถุดิบได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะอย่างเช่นอันนี้นะคะก็จะเป็นของสดหมดเลยทำสดให้เลยค่ะ
อ๋อ แนะนำหน่อยได้ไหมครับ
แบบไม่ปรุง
เนี่ยน้องผมเป็นบูลด็อก
ถ้าแนะนำต้องถามก่อนว่าน้องชอบทานอะไรเอ่ยโอเคค่ะ
ถ้าฝั่งนี้นะฮะเอาเป็นมันฝรั่งหมูสับแล้วก็ตับไก่ครับ
ได้ค่ะ
แล้วเราต้องเลือกฝั่งนี้อีกฝั่งไหมฮะ
ค่ะ
เป็นเอาเป็นหมูแล้วกันครับให้น้อง
ได้ค่ะเดี๋ยวเรา
อันนี้คือเมนูของน้อง
ใช่ค่ะเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะถ้าเมนูของน้องอันนี้ส่วนของเจ้าของนะคะก็จะมีหลายหมวดละค่ะ
เอา
appetizer จะเป็นอาหารเครื่องดื่มมีหมดเลยถ้าเป็นเซตนี้จะเป็นอ่าโปรโมชั่นนะคะมันจะควบคู่เครื่องดื่มกับอาหารให้ลูกค้าเลือกได้เลย
เออผมว่าอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดูคลาสสิกดีเอาว่าเป็นเมนูแนะนำของทางร้านเลยก็คือนี่ใช่ไหมครับมีข้าวหมูกระเทียม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะข้าวกะเพราหมูหรือไก่ใช่ไหมครับแล้วก็ข้าวไข่เจียวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าเอาเมนูที่ทำแบบยากที่สุดเลยดีกว่าข้าวไข่เจียวหมูสับฮะ
ได้ค่ะ
ได้ไหม
และอิตาเลียนโซดานี้ลูกค้าสามารถเลือกรสได้นะคะเอาเป็นรสอะไรเอ่ย
เอาเป็นอ่ารถบัส อุ้ยเงียบเลย
รสบัสไม่มีค่ะ
อุ้ยมานี่ เล่นมาอยู่เล่นมุกกับพี่ก่อนลูกอ่ามีเอาอิตาเลียนโซดาใช่ไหมครับมีอะไรบ้างฮะ
ค่ะ มีสตรอเบอรี่กีวีแอปเปิลบลูเบอรี่บลูฮาวาย
อ่าเอาบลูฮาวายแล้วกันครับ
ได้ค่ะ
แบบหวานน้อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับโอเคครับ
ค่ะลูกค้ารอสักครู่นะคะสามารถพาน้องเดินเล่นอ่าตรงสวนเราได้นะคะ
ได้ อ๋อรออาหารได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีบริการอ่าถ้วยน้ำน้ำแล้วก็ทิชชู่สำหรับน้องนะคะ
เอาฟรีเลยเหรอครับนี่
ลูกค้าสามารถ ฟรีเลยค่ะ
อุ้ยบริการดีมากโอเคครับผมมีคำถามอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ร้านเนี่ยอ่านว่าอะไรฮะ
ชื่อเกตวา Pet Friendly ค่ะ Hotel and Cafe คือชื่อเต็มๆเลยนะคะ
ชื่อเต็มๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเกตวานี่คืออะไรเหรอครับ
ความจริงอ่ามันย่อมาจากแบบเกตตวานะคะเด็กเกตตวาคือความหมายคือชื่อดอกไม้เกตตวาคล้ายๆเหมือนดอก
อ๋อ
มะลิซ้อนอะไรหรือเปล่าประมาณใช่ใช่ค่ะ
คล้ายๆมะลิใช่ไหม จะมีกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ก็เลยมาตั้งเป็นชื่อร้าน
ใช่ค่ะ
โอเคฮะโอเคได้เลยถ้าถ้าอย่างนั้นผมไม่ถามอะไรเยอะแล้วผมอาหารผมฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ ไปเร็วไปเร็วลูกไปไปไปเร็วลูกไปมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ไปไปกินข้าวกันดีกว่าไป นี่ครับแป๊บเดียวอาหารน้องหมาก็มาแล้วสำหรับน้องมานีนี่ที่ผมสั่งไปนะครับก็คือหมูสับตับไก่แล้วก็มันบดนะครับผมซึ่งน่าทานมากนะ ส่วนนี้ครับนี่ก็คือ pork ball เป็นลูกชิ้นหมู น้ำอุ้ยน้ำลายไหลหมดแล้วมานีเอ้ย พอไหมลูกเอ้ยอยากกินไหม มานีมานีอุ้ยน้องเมินอาหารเนี้ยไม่ต้องกินแล้ว หนูไม่ได้กินแล้ว มีเอ็นตัวตามอ่ะมามาพี่ป้อนให้ก็ได้อ่ะลูกชิ้นก่อนดีกว่าลูกชิ้นลูกชิ้น อ่ะตับบ้างตับไก่บ้าง อ่ะนี่โอ้โหมีความสุขเลย มาเป็นที่เรียบร้อยครับกับข้าวแกงกะหรี่ครับคือพอดีเนี่ยผมแอบไปเปลี่ยนกับทางพี่เจนนี่เขามาคือพอเปิดเห็นเมนูเด็ดเขาเนี่ยอยากทานเลยเพราะรู้สึกว่าเป็นเมนูที่ผมชื่นชอบนี่เสิร์ฟมาพร้อมกับบูฮาวายนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราจะทานไปพร้อมๆกันนะอยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติของร้านนี้ อร่อยหรือเปล่า มา นี่ดูสิครับ จัดมาให้เต็มๆเลยนะ โอ้โห มันคือหมูทอดหรือเปล่ากรอบมากเลยแกงกะหรี่ที่เขาให้มานะครับค่อนข้างจะเข้มข้นนะแล้วก็เครื่องแน่นมากถ้าสังเกตทั้งแครอทเอยทั้งหัวหอมเอยคือจัดเต็มอร่อยครับ อืมแล้วข้าวก็นุ่มเหลือเกิน ว้าวมื้อนี้อิ่มแน่นอน นี่ลองชิมน้ำหน่อยนะรู้ว่าอร่อยหรือเปล่า สดชื่น เออบอกก่อนนะครับ จานใหญ่แบบนี้นะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น แล้วคุณถ้าไปดูในเมนูนะมันมีหลายเมนูมากที่เป็น signature ของเขาอร่อยเกือบทุกเมนูถึงแม้ผมจะกินแค่เมนูเดียวผมรู้ตัดสินได้เลยจากเมนูนี้ ราคาดีด้วย จริงๆแล้วเนี่ยที่เกตวานะครับคือไม่ได้มีแค่คาเฟ่หรืออาหารอร่อยๆที่เรากินไปเมื่อกี้นะแต่ที่นี่ครับเขามีโรงแรมซึ่งมีสระว่ายน้ำสำหรับน้องหมาด้วยมีกติกาในการใช้สระว่ายน้ำเล็กน้อยครับคือถ้าเรามาพักผ่อนที่นี่เนี่ยสามารถพาน้องหมานะเล่นน้ำได้ฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมาจากที่อื่นจะมาเล่นน้ำอย่างเดียวก็สามารถโทรมาจองก่อนได้นะครับเขาจะจัดเตรียมสถานที่ไว้ให้ใครกำลังมองหาที่พักดีๆผมแนะนำนะว่าที่นี่น่าสนใจมากห้องพักเนี่ยน้องหมาสามารถเข้าพักได้มากกว่าหนึ่งตัวคือไม่จำกัดจำนวนไม่ต้องกังวลเลยมาพักผ่อนได้สบายใจเลยครับ เอางี้แล้วกันนี่เรากินข้าวแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวต่ออีกคาเฟ่หนึ่งไปกินของหวานกันเออนี่ยังไม่ได้กินกาแฟเลยยังไม่ได้กินของหวานเลยเดี๋ยวไปต่อร้านนู้นกันครับ ในเมื่อเรากินข้าวไปแล้วนะครับต่อไปเราก็ต้องกินหวานฮะผมเลยตัดสินใจเลือกคาเฟ่แห่งนี้เพราะว่าที่นี่เขาน่าสนใจมากเป็น pet friendly ด้วย ทางไหนทางนี้อ๋อทางนี้แหละครับกับร้าน Getter Dog Friendly Cafe ครับผมต้องบอกก่อนทำไมผมมาคนเดียวไม่พาน้องมานีมาด้วยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยหลังจากมาเที่ยวคาเฟ่นี้ปุ๊บ ผมจะต้องขึ้นเครื่องแล้วก็เลยเอาน้องมานีเนี่ยคืนเจ้าของกลับไปแล้วผมเนี่ยร้องไห้ล่ำลากันชั่วโมงกว่าคิดดูแล้วกันพอร้องไห้นานก็เริ่มหิวไงก็เลยตัดสินใจมาคาเฟ่แห่งนี้เพราะที่นี่เขาเป็น pet friendly ด้วยมีสนามให้น้องหมาได้วิ่งเยอะด้วยเราก็ไปข้างในดีกว่าไปเร็ว อ้าว ไป คือต้องปลดปิดกรงให้ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวหมาที่อยู่ข้างในมันจะวิ่งออกมานะครับผมไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเลยขอทราบหน่อยครับว่าเวลาเราจะเข้ามากติกาต้องยังไงบ้างครับ
อ๋อ ถ้าจะเข้ามานะคะ ก็คือจะมาลงทะเบียนตรงนี้เนาะถ้าน้องหมามาครั้งแรกก็ขอให้นำใบวัคซีนของน้องมาด้วยนะคะ
ครับ อ๋อ
แล้วเราก็จะมีให้อ่านกฎของร้านนะคะ มันจะมีติดอยู่ข้างหน้าร้าน แล้วก็จะมีติดอยู่ข้างหลังค่ะเนาะ
ครับ
อ่านนี้เสร็จแล้วก็เราจะมีขอให้ลูกค้าเซ็น รับกฎให้ด้วยนะคะ
ประมาณว่ายังไงล่ะครับ
ก็คืออ่านกฎใช่ไหมคะเหมือนเซ็นรับรู้เนี่ยค่ะว่าเรามีกฎอย่างนี้จะทำตามกฎอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่านเสร็จปุ๊บ อ๋อ ผมถามนิดนึงทำออนไลน์ได้ไหมฮะ
อ่าตอนนี้ยังไม่มีออนไลน์ค่ะแต่สามารถส่งใบวัคซีนน้องผ่านออนไลน์ได้ค่ะ
อ๋อส่งมาก่อนก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็พาน้องมา
ใช่ค่ะแต่ขอมาเซ็นที่นี่เนี่ยค่ะ
โอเคสมมุติอ่ะสมมุติว่าน้องมาแล้วแล้วค่าเข้าค่าบริการยังไงบ้างครับ
ค่าเข้าจะมีค่าเข้าเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งตัวนะคะ
น้องหมาไม่ว่าจะใหญ่เล็กได้เก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไซส์เดียวกันเก้าสิบเก้าบาทก็คือไม่จำกัดชั่วโมงหนึ่งวัน
เล่นได้เลยทั้งวันเหรอครับ
ใช่ค่ะถ้าคนที่มาจะขออนุญาตให้สั่งน้ำหรือว่าของว่างหนึ่งคนต่อหนึ่งออเดอร์เป็นอย่างต่ำค่ะ
อย่างน้อย
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะสมมติผมมาคนนึงแต่ผมสั่งทุกเมนูที่อยู่ในกระดานนี้ได้เลย
อ๋อได้หมดเลย
ได้หมดเลยฮะแต่ว่าเช็คแล้วเอาเอาแก้วดูก่อนเดี๋ยวนะผมบอกกันนิดนึงก่อนนะว่าร้านนี้นะครับถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะเปิดบ่ายสามถึงหนึ่งทุ่มใช่ไหมครับ
เปิดใช่ค่ะแต่จะหยุดทุกวันอังคารนะคะ
หยุดทุกวันอังคารใช่ไหมครับแล้วถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ เสาร์อาทิตย์จะเปิดเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
อ้าวอย่างนี้ความหมายถ้าผมมาวันเสาร์อาทิตย์ผมก็จะอยู่ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันหนึ่งทุ่มได้เลยสิครับ
ได้เลยค่ะ
ได้เหมือนกันนะถ้าไม่เกรงใจก็อยู่ไปเถอะแต่เกรงใจก็กลับไปก่อนแล้วค่อยมาใหม่
<laughs> ได้ค่ะ <laughs>
<laughs> หยอกเล่นนะครับผม
แต่แต่ว่าถ้าสมมุติอากาศร้อนงี้ใช่ไหมคะตอนกลางวันอ่ะมันจะร้อนจัดอาจจะเปลี่ยนเวลาเป็นสองทุ่มได้ค่ะก็ติดตามในเพจเอาใช่ค่ะ
อืม ร้อนมากอืม อ๋ออาจจะอาจจะเพิ่มตอนกลางคืนให้อีกก็คือติดตามที่ทางเพจ
ได้
ได้ใช่ไหมครับอ่ะถ้างั้นผมสั่งก่อนเลยเวลานี้ช่วงอากาศร้อนๆหน่อยๆเนาะเอาเป็น mixed berry yogurt แล้วกันครับ
ได้ค่ะมิกเบอรี่
แต่ว่ามันเรื่องความหวานได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ่ามีหวานเท่าไหร่บ้างครับ
จะมีหวานปกติหวานน้อยแล้วก็ไม่หวานเลยค่ะ
อ่างั้นเอาไม่หวานเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
โอเคแล้วก็ของทานเล่นอะไรต่างๆมีอะไรเป็นแบบ
ค่ะ
signature บ้างฮะ
อ่าถ้าจะเป็นดูฝั่งนี้ก็ได้ค่ะถ้าเป็นของทานเล่น
ผมมองไม่เห็นเลยมันผมว่าใกล้ไปเหรออันไหนอร่อยฮะอันไหนอร่อย
ก็ อ่าถ้าเป็นลูกค้าสั่งบ่อยก็จะเป็นคิมบับค่ะ
อันนี้ใช่ไหมอ่ะงั้นผมเอาอันนี้อันหนึ่งแล้วกัน
ใช่ค่ะ ได้เลย
แต่เวลานี้นะผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะประมาณบ่ายสามคือมาตอนช่วงร้านเปิดเลยดังนั้นเนี่ยก็จะมีน้องหมาเล่นอยู่ที่นี่ไม่เยอะดังนั้นน่ะก็ถ้ามาตั้งแต่ช่วงเปิดร้านสุนัขก็จะไม่คับคั่งเท่าไหร่แต่ช่วงไหนที่แบบคนจะบูมนะเยอะเลย
อืมประมาณสี่โมงเป็นต้นไป
สี่โมง เป็นต้นไปใช่ไหมครับคนก็จะเริ่มเยอะ
ใช่ค่ะ จะขอพูดไว้ก่อนว่าบางคนเขาไม่ได้อยากให้น้องหมาเจอคนเยอะเนี่ยค่ะเขาก็จะเลือกมาช่วงเปิดร้านเร็วหน่อยเพื่อให้เขาแบบ
อืม
privacy นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้คือจริงๆที่นี่สนามคือเขามีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่เอาน้องหมาวิ่งค่ะแต่เราจะมีสองโซนจะมีโซนหมาใหญ่กับหมาเล็กหมาเล็กจะเป็นส่วนข้างหลังแล้วก็จะมีห้องแอร์ด้วยค่ะแต่ว่าในส่วนของห้องแอร์อะน้องหมาผู้ชายจะขออนุญาตให้ใส่โอบิหรือว่าแพมเพิร์สน้องหมาเพราะว่าน้องใช่ค่ะน้องอาจจะ
อ๋อ ครับ เพื่อความสะอาด
mark mark marking ไว้แล้วตัวอื่นก็จะทับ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 อย่างเงี้ยค่ะ
เออครับ แสดงว่าจริงๆแล้วที่นี่อ่ะผมถามนิดนึงสนามเนี่ยเจ้าของเข้าด้วยได้ไหมฮะไปวิ่งกับน้องได้เหมือนกันพาน้องวิ่งพาน้องได้หมดเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อาโอเคอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในดีกว่า ผมว่าอันนี้สนามใหญ่เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็ไปดูสนามเล็กด้วยว่าเป็นยังไงเนาะผมขออนุญาตเดี๋ยวรับออเดอร์เออรับออเดอร์เสร็จแล้ว
รับออเดอร์เสร็จแล้วแล้วเราก็จะให้ส่วนนี้ให้มารับที่นี่นะคะ
อ๋อโอเคครับ ได้เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปรอที่โต๊ะนะฮะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ครับ ไปฮะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน
สวัสดีค่ะ <laughs>
อ้าวพี่มาแล้วเหรอครับสวัสดีครับพี่ ไม่ใช่อะไรคือเมื่อกี้ระหว่างที่ผมไปนั่งรอ ผมมาเห็นว่าที่นี่มี grooming and care ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะมีอาบน้ำแล้วก็ตัดขนหมาค่ะแต่จะเปิดช่วงเวลาเก้าโมงถึง รับออเดอร์ตัวสุดท้ายถึงสองโมงค่ะ
อ๋อ คือช่วงเช้าถึงบ่ายสอง
ใช่ค่ะ
ก็คือจะสามารถเอาน้องหมามาอาบน้ำมาตัดขนดูแลอะไรก่อนได้
ใช่ค่ะแต่ถ้าถ้า grooming ที่เราจะสามารถเล่นสวนได้ฟรี
อ๋อ เป็นบริการเพิ่มคือเล่นได้เลย
ใช่
อยากทราบราคาสักหน่อยหนึ่งครับ การ grooming นี้
ก็ ตัวเล็กจะเริ่มต้นสองร้อยบาทค่ะหมาพันธุ์ใหญ่จะเริ่มต้นหกร้อยบาทค่ะ
ครับ อืม ซึ่งใช้เวลานานไหมฮะชั่วโมงหนึ่งไหม
อ่าแล้วแต่ค่ะจะเริ่มต้นหนึ่งชั่วโมงแต่ถ้าตัวใหญ่ขึ้นก็จะนานขึ้น
แล้วก็เห็นว่ามีของขายแบบว่าสำหรับของเล่นน้องมีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ บริการแบบครบเลยเนาะฮะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมมารอรับออเดอร์ตรงนี้เลยนะครับผมนะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับพี่ งั้น
ค่ะ
พี่กันต่อได้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ้าวพี่เอาไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวไปรอนู้นดีกว่า และแล้วอาหารก็มาครับ นี่คิมบับ น่าทานมาก ขอลองก่อนเลย เขาบอกเป็น signature ของที่ร้านเลย และไส้แน่นมาก ดูดิฮะ นี่ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ที่ผมกินนะครับ รสชาติที่นี่อร่อยเหมือนที่ผมเคยไปทานที่เกาหลีเลย อร่อยมาก รวมถึงกิมจิเขาเนี่ย ก็รสชาติเขาดองมาดีนะ ผมรู้สึกว่าทานคู่กันเข้ากันมากเลย ขอลองตัวนี้หน่อยละกัน Mixed Berry Smoothie Yogurt นะครับผม ไม่หวานเลย เพราะผมสั่งหวาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ mixed berry ของเขาที่เขาใส่มาไม่น่าจะเป็น frozen นะ แล้วปั่นรวม แล้วมีโยเกิร์ต top ไปด้านล่าง อร่อย มันจะมีความหวานจากโยเกิร์ตแล้วกัน ต้องบอกแบบนี้นะ ผมว่าใครก็ตามนะครับ ที่คุณพาน้องหมาคุณมา คุณก็ปล่อยให้น้องหมาวิ่งเล่นได้สนุกเลย แต่ผมไม่ได้พาน้องหมามา ผมก็มาเล่นกับน้องแทงโก้ได้ ซึ่งเป็นหมาประจำถิ่นที่นี่นั่นเองนะครับ เป็นโกลเด้นน่ารักมาก แล้วก็นิสัยดีด้วยนะ รวมถึงก็มีหมาจากของคุณลูกค้าท่านอื่นๆอีก เขาก็มาปาร์ตี้มาเล่นกันที่นี่เยอะแยะเลยครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Gator Dog Friendly Cafe นะ ถือเป็นคาเฟ่ Pet Friendly ที่อยู่ในตัวเมืองเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีทั้งโซนหมาใหญ่ โซนหมาเล็กนะครับ ใครที่เป็นทาสอย่างเรานะ ก็สามารถพาน้องมาได้ แล้วเราก็enjoy กับของกิน เพราะของกินเขาก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ใครก็ตามที่อยากจะดูคอนเทนต์สนุกๆนะครับ ไม่ว่าจะกินเที่ยวเล่นที่ไหนก็ตามนะครับ กดไปเลยครับที่บ๊อกVlog ของเรานะฮะ รวมถึงกดเข้าไปใน Facebook และ YouTube Thailand International Dog Show ครับ เราจะทำการคัดไฮไลท์สนุกๆนะฮะ ลงไปใน TikTok Dog Show underscore Pet Variety Inbox มาบอกเราได้นะฮะ ว่าอยากให้เราพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ ยังไงก็ตาม เดี๋ยวผมต้องขอตัวรีบขึ้นเครื่องบินก่อน เพราะเดี๋ยวตกเครื่องเอานะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย ไปแล้ว